ในโลกนี้นั้น มีการพูดอยู่สองแบบ หนึ่งพูดได้ สองพูดเป็น พูดได้คือนึกจะพูดอะไรก็พูด รู้ผิดคิดเอาเดาเก่งก็พูดออกมาก็มี ส่วนพูดเป็นนั้น หมายถึงคนที่จะพูดอะไรก็ตาม คิด ก่อนพูด ทุกวันนี้ในสังคมของเรานั้นมีคนที่พูดโดยไม่คิดเยอะแยะมากมาย พูดแต่ละครั้งทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเจ็บช้ำน้ำใจ หรือหนักกว่านั้นพูดขึ้นมาแต่ละครั้งก่อให้เกิดความโกรธเกลียดชิงชังกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองก็มี ถ้าทำไม่เป็นหรือถ้าพูดไม่เป็น ก็เป็นที่มาของทุกข์โทษพิษภัยอย่างที่เราเรียกกันว่าโอทภัย คือภัยที่เกิดจากปากนั่นเอง การพูดนั้น ถ้าเราพูดโดยขาดความยับยั้งชั่งใจ พูดโดยขาดสติ หรือพูดโดยไม่มีหลักฐาน ไม่เพียงแต่จะทำร้ายคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในการพูดของเราเท่านั้น แม้แต่ตัวผู้พูดเองก็ได้รับอันตราย อย่างที่เรียกกันว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดอะไรก็ตาม อย่าคิดแต่ว่าฉันต้องการจะพูด แต่ควรคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากการพูดของเราด้วย ดังนั้นทุกๆครั้งที่เราจะพูด จงคำนึงถึงคติของพระโพธิสัตว์ที่ท่านเตือนเอาไว้ว่า พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดไม่เสีย นิ่งเสียเป็นพระโพธิสัตว์ ถ้าไม่มั่นใจว่าพูดออกมาแล้วจะเป็นผลดีการนิ่งน่าจะดีกว่า